ถ้าไปเก็บม่วงไปจอมกุ้ง มารวย ป้า ป้า มารวย มารวย มารู้ มารวย มารู้ ตา ลูกตามาแน่แล้ว จอมกุ้งจอมกุ้ง จอมกุ้ง โอ้ย ป้า ป้า โอ้โห มา ป้ามาเก็บเอา มาแม่มาออกไหมลูก ป้า มามามาเร็วมารู้ มามา
กระสอบอีหยังนี่คือเฮ็ดมันมันตกใส่หัวเนี่ย มันไว้ถ่าอยู่นี่เด้อ
ไปอาบน้ำได้ลูก เฮ็ดม่วงไป มาแม่ลูก มารวดจะไปอาบน้ำ เฮ็ดม่วงไปมั่ว เห็นไหม ป้ามาเก็บเอาไปเร็ว เฮ็ดม่วงแต่ โอ้โห มาไม่หาม ป้า มาลูก มาแม่มาหาม ป้ามาแม่